Nation X Files รายการที่จะสืบเสาะเจาะเรื่องร้อน ล้วงลึกประเด็นดัง สัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมลงใต้ ไปดูชาวบ้านที่ท่าดินแดงตำบลลำแก่นจังหวัดพังงา ชาวบ้านที่นั่นต่อสู้กับกลุ่มนายทุนที่เข้ามาลักลอบขุดทรายในพื้นที่สาธารณะ จนได้ที่ดินของรัฐกลับคืนมา แต่วันนี้ที่หมู่บ้านของพวกเขากำลังจะก่อสร้างเป็นสนามบินจังหวัดพังงา ชาวบ้านที่นั่นกว่า 400 ครัวเรือนจะไปอยู่ที่ไหน ลูกเด็กเล็กแดง ผู้เฒ่าผู้แก่จะต้องย้ายออกจากที่บ้านอย่างไร คุณสรารัตน์รัตนสุวรรณไปเกาะติดในเรื่องนี้ครับ
เดือดร้อนชาวบ้านเดือดร้อนทุกอย่างเลย
ตัวเอง
เหมือนเสียมากินก็ไม่มี
อันนี้ก็อยากให้อยู่แบบทำแบบนี้อยู่แบบสบายๆแบบนี้ไม่ต้องอะไรมาวุ่นวายได้มากอะค่ะไม่ต้องการสนามบิน
ไม่อยาก ไม่ต้องการสนามบิน
นี่คือเสียงของชาวบ้านหมู่ 4 บ้านท่าดินแดง ตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา ที่ไม่ต้องการให้สนามบินเข้ามาสร้างในพื้นที่ พวกเขาทราบข่าวการเข้ามาของ DSI จึงมาเฝ้ารอขอความช่วยเหลือ
อันนี้ขายเองครับ
ชาวบ้านบอกว่าสนามบินจะทำให้วิถีชีวิตดั้งเดิมเปลี่ยนไป ซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือการย้ายชาวบ้านออกจากที่ดินซึ่งเคยอยู่มาตั้งแต่บรรพบุรุษ
เนี่ยเดือดร้อนคือเศรษฐกิจพอเพียงคือทำเกษตรแล้วก็ประมงก็อยู่ได้ไม่ต้องมีหนี้มีสินนะคะค่ะปลูกผักไฮโดรโปนิกปลูกบนดินถั่วแตงโมอะไรเงี้ยค่ะถ้าสนามบินลงแบบนี้แตงโมก็ไม่ได้ปลูกผักก็ไม่ได้ปลูกเลก็ไม่ได้ลงก็ลำบากหลายอย่างแล้วก็ชาวบ้านไม่มีความรู้กับป.4 อะค่ะไม่มีจะทำงานอื่นก็ไม่ได้สนามบินไม่รับแน่นอนนะคะที่เป็นเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เพราะว่าจบแค่ป.4 ภาษาอังกฤษก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีไปถูพื้นก็ไม่ได้หรอกก็ไม่เอาแน่นอนสวยก็ไม่สวยหาก็ไม่งาม
ชาวบ้านเกือบทั้งหมดเป็นชาวไทยมุสลิม เข้ามาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ร่วม 70 ปี ก่อนที่ภาครัฐจะประกาศเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าคลองทุ่งมะพร้าว การโยกย้ายออกจากบ้านที่ฝังลกรากเป็นสิ่งที่ยากจะรับได้
สงวนมา 2529 แต่ชาวบ้านอยู่ตั้งแต่ 2480 นะคะตั้งแต่ปู่นู่นค่ะพ่อของพ่อเนี่ยพ่ออยู่กันหลังเนี่ยค่ะพ่อของพ่ออีกต่างหากค่ะ
ถ้าเขาเวียนคืนคิดว่าเขาให้ รายหนึ่ง500,000ว่าไป ละรายหนึ่ง500,000เราเอาเงินล้านนี้ไปซื้อที่ไม่ได้เท่าที่เขาเอาไป ถ้าเขาไม่เอา ผมก็ขอบคุณเขา มากมาก เพราะว่าเขาเห็นว่าเรามันลำบากคนจน ไปซื้อตรงไหนก็มันซื้อไม่ได้
ชาวบ้านเคยร่วมต่อสู้กับ DSI เพื่อรักษาเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองทุ่งมะพร้าวเนื้อที่กว่า 2,000 ไร่จากกลุ่มทุนที่เข้ามาลักลอบขุดทรายขายจนชนะ กองทรายมหึมาคือร่องรอยและหลักฐานที่กลุ่มทุนทิ้งไว้
คือพื้นที่นี้คงไม่มีใครเป็นเจ้าของหรอกเพียงแต่ว่ามีบริษัทหนึ่งจะมาทำเป็นสนามบินนะฮะ มันก็เลยแต่แล้วก็ทราบว่ามันพาดผ่านพื้นที่ตรงนี้ตอนนี้ก็ชาวบ้านเองก็ ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็เหมือนกับเขาก็ไม่เห็นด้วยนะฮะ อันนี้ก็คงจะนำข้อร้องเรียนของเขาเนี่ยไป แจ้งกับผู้ที่มีอำนาจต่อไป
ครับเท่าที่ทราบจากชาวบ้านเนี่ยคือ มีการทำประชาพิจารณ์กันนะแล้วก็เหมือนกับว่าผลการประชาพิจารณ์ก็ไม่ตรงกับชาวบ้านที่คัดค้านกันอยู่นะตอนนี้เราก็ได้รับเรื่องแล้วแล้วก็ประกอบกับพื้นที่เนี่ย ทางที่ไทยยังดำเนินคดีอยู่แล้วก็ยึดเป็นของกลางในคดี
ไม่ทันที่ชาวบ้านจะได้อุ่นใจได้มีนายหน้าชาวจังหวัดสงขลาเข้ามาขอซื้อที่ดินจากชาวบ้าน นายหน้าอ้างว่าเป็นตัวแทนบริษัทการบินที่มีสนามบินหลายแห่งในประเทศและขอให้ผู้ใหญ่บ้านนำรังวัดที่ดินและให้ชาวบ้านตัดสินใจว่าจะยอมให้สร้างสนามบินหรือไม่ ผู้ใหญ่บ้านท่าดินแดงวีระเดชตติบอกกับเราว่าตัวแทนบริษัทขอให้เขานำสำรวจพื้นที่และพยายามรวบรัดให้ชาวบ้านตัดสินใจ
วันนั้นเนี่ยมีการเดินรังวัดที่ครับ
มี
มีตัวแทนบริษัทมาผู้ใหญ่ก็พาไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับเข้ามาขอยังไงครับผู้ใหญ่ครับ
วันนั้นเขาบอกว่า มาขอ รังวัดที่คืออยากรู้พื้นเนื้อที่ก่อนไงใช่ไหมตามแผนที่ของเขา
ครับ ครับ
ก็เขาบอกว่า มันตรงนี้คือทำไม่ได้ คือมันยังไม่จบ คือต้นคือ เริ่ม
ครับ
ถ้ามันอยู่ที่ชาวบ้านเขาก็บอกอย่างนั้น
อืม ครับ
ก็อย่างอื่นเขาก็ไม่ ให้ข้อมูลอะไร
ไม่เคยพบเป็นตัวต่อตัวเหมือนกันตัวตัวไม่มี ก็ค่าประชุมครั้งว่าค่าประชุมเท่านั้นทีเดียวเขาก็บอกแต่ว่าเขาบอกนี่นะจะถังโบผันนี้จะยึดลักไม่ได้ยึดเป็นประกันไม่ได้ เป็นการสมมุติมาถูกสิ่งทุกอย่างเลยถ้าสมมติว่าถ้าบินเอาตรงนี้เลยชาวบ้านไปอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเขาจะจัดสรรที่ให้ เขาถามว่าให้ที่ไหนอยากยกตัวอย่างอย่างพวกเขามีแปลงผัก แล้วเขาไปตั้งตรงไหน ถึงการทำมาหากินของพวกเรามันก็เข้าที่เข้าทางอยู่แล้วใช่ไหม ก็อย่างที่ลุงเขาบอกว่าอยากห้อยได้กินห้อยอยากปูได้กินปูอยากได้ได้กินนั่นโดยที่เราไม่ต้องซื้อก็ได้ถ้าคนที่ว่าขยันลงไปห้าสักนิด บ้านเราพื้นทำเลหม้อเขาก็บอกเขาบอกว่ามาที่นี้ว่าอากาศดีบรรยากาศดีดีหมดทุกสิ่งทุกอย่างพอบ้านฉันดีคุณจะมาเอาบ้านฉันหรือ
ใช่ไหมเขาบอกว่า
ผู้ใหญ่บ้านวีระเดชจึงเรียกประชุมลูกบ้านเพื่อทำประชาพิจารณ์เมื่อ
มาขอ รังวัด
13 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยไม่มีตัวแทนบริษัทการบินและเทศบาลตำบลลำแก่นเข้าร่วมรวมถึงไม่มีหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องรับฟัง
บรรยากาศชาวบ้านก็ ตั้งตัวไม่ได้
อืม
คือแบบว่า มัน ยังไงคือถ้าแบบกระทันหันคือคิดไม่ได้ว่าจะเอาหรือไม่เอาหรืออะไรเป็นอะไรใช่ไหมคือไม่ได้คิดกันเลยไง
อืม
คือขอประชุมคิดว่านะพอมาประชุมบอกว่ามีสนามบินจัดสร้างสนามบินนะท่าดินแดงอะไรอย่างนี้คือว่าให้ชาวบ้านเอากลับไปคิดเลยก่อนใช่ไหมแต่ที่แท้คือ
อืมอืม
มันจะยังไง คือรวบรัดไง
ครับ
พูดง่ายๆคือว่าให้ชาวบ้านยอมรับหรือไม่ยอมรับกันแล้วแต่ใช่ไหมแต่ผมบอกว่านะขอสัก2
อืม
วันได้ไหมที่ว่าผมมาประชุมวันที่15เนี่ย
ครับ วันที่13นี่ตัวแทนบริษัทเขามาโดยตัวแทนบริษัทแล้วก็มีนายหน้ามาด้วยใช่ไหมครับ
มา ใช่ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นนายหน้ามาไหมแต่เขาว่าขอตัวแทนบริษัท
ครับ เขาบอกเขาจะเริ่มสร้างเมื่อไหร่ยังไงเขาบอกไหมครับ
ไม่เขา ก็ไม่บอกเพราะมัน เขาบอกว่าอยู่ที่มติที่ประชุมของชาวบ้านด้วยคือ เขาบอกว่าต้องไปตามขั้นตอนคือไม่ได้จบตรงนี้บอกว่างั้น
ครับ
ท่ามกลางกระแสคัดค้านของชาวบ้านคำถามที่ท้าทายคือสนามบินจังหวัดพังงาจำเป็นต้องสร้างหรือไม่เพราะห่างจากสนามบินนานาชาติภูเก็ตไม่ถึง 40 กิโลเมตร ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาภัคพงษ์ทวิพัฒน์บอกว่าสนามบินพังงาจะช่วยลดความแออัดของสนามบินนานาชาติภูเก็ตได้ ขณะที่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวขานรับ เพราะจะทำให้เม็ดเงินด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาที่ไหลเข้าประเทศปีละกว่า 30,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้น
ประโยชน์ที่จะได้รับจริงๆเนี่ยผมมองว่าหนึ่งก็คือ ค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวในพังงาเนี่ยก็จะถูกลงนะครับโดยเฉพาะชาวยุโรปเพราะฉะนั้นคือพอลงสนามบินปั๊บเนี่ยมาถึงโรงแรมก็ ค่า transfer ก็จะไม่มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตลาดคนไทยนะครับก็จะสามารถมาเที่ยวพังงาได้ง่ายขึ้นเพราะปกติเนี่ยตลาดคนไทยของพังงาเนี่ยค่อนข้างจะเสียโอกาสมากเนื่องจากว่า นักท่องเที่ยวกลัวเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับถ้าเกิดเที่ยวภูเก็ตได้ลงภูเก็ตก็โรงแรมมารับที่สนามบินได้แต่ถ้ามาเที่ยวพังงาเนี่ยอาจต้องมีค่าใช้จ่ายต่อคันประมาณ 1,200 ถึง 1,900 บาทต่อเที่ยวซึ่งตัวนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นกรณีที่เกิดมีเหตุฉุกเฉินนะครับ ต่างๆไม่ว่าประเด็นไหนก็แล้วแต่มันก็จะทำให้ นักท่องเที่ยวที่อยู่ในพังงาหรือประชาชนที่อยู่ในพังงาเนี่ยได้รับความสะดวกในเรื่องของการไปใช้บริการสนามบินอย่างรวดเร็วและทันท่วงทีครับ
แล้วเขาบอกไหมครับว่าถ้าเกิดสนามบินมาชาวบ้านจะได้มีอาชีพ
เขาบอกแล้วเขาบอกคนแก่มีเงินเดือนแต่ฉันไม่เชื่อ
มาแล้วเขาบอกไหมครับว่าเงินเดือนมาจากไหนครับ
ไม่รู้เขาไม่บอกเขาบอกว่าคนแก่นะคนผู้สูงอายุจะให้เงินเดือนหมดเราว่าได้ตอนนี้ก็รัฐบาลให้อยู่ คน80ได้800คน60ได้600เราก็เชื่อซึ่งเขาไม่บอกเราก็เชื่อแล้วซึ่ง คนในฐานแดงนี่เขาจะพิจารณาเป็นพิเศษเลยใครไปข้อการทำเขาให้และระดับพันเราเนี่ยมันคงเอาเลย
อธิบดีกรมป่าไม้ชลทิศสุรสวดีในฐานะหน่วยงานเจ้าของพื้นที่ยอมรับว่าจังหวัดพังงายื่นเรื่องผ่านสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพังงามาประมาณ1 เดือนแล้วแต่ยังอยู่ระหว่างการสำรวจพื้นที่ ขณะที่โครงการก่อสร้างสนามบินมีความยาวเกิน 1,100 เมตรต้องทำ EIA ส่วนจะให้สร้างในพื้นที่ป่าสงวนได้หรือไม่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะเป็นผู้อนุญาต
ป่าสงวนเนี่ยก็คือมันเป็นที่ดินของรัฐ
ค่ะ
ซึ่งถ้า ด้วยอำนาจหน้าที่เนี่ยก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ย ท่านจะเป็นคนอนุญาตในการใช้ประโยชน์ของพื้นที่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีกระบวนการในการที่จะ ขออนุญาตใช้ประโยชน์อย่างเช่นเรื่องการทำประชาพิจารณ์ก็เป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะเป็นกระบวนการที่จะนำเสนอขึ้นไป แต่ถ้าชาวบ้านส่วนใหญ่ของหมู่บ้านนี้ไม่เห็นด้วย ก็ คนที่มีอำนาจก็ต้องพิจารณาแล้วว่าควรจะให้หรือไม่ให้
ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยเราก็รับเรื่อง นี้มาเยอะมากหลายพื้นที่นะโดยเฉพาะ พื้นที่ที่มีความเจริญทางธุรกิจ จะไม่ว่าจะเป็น พื้นที่ชายหาดก็ดี พื้นที่แนวเขตอุทยาน ซึ่ง เหมาะที่จะทำธุรกิจด้านการท่องเที่ยว เราได้รับการร้องเรียนมาเยอะว่ามีกลุ่มนายทุนหรือประชาชนผู้มีอิทธิพลไปบุกรุก เพราะฉะนั้นเรื่องที่เรารับเรื่องเนี่ยเราก็พยายามจะตรวจสอบให้เร็วนะแล้วก็ ยับยั้งแล้วก็เอาหลักฐานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถ้าเรื่องใดที่เป็นคดีพิเศษที่เรารับไว้เองเราก็จะรีบดำเนินการ ถ้าเรื่องใดเป็นการฟ้องร้องระหว่างชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่รวมเป็นเครือข่ายเนี่ยเราจะส่งหลักฐานที่เรามีอยู่ให้เพื่อเป็นเอกสารประกอบการฟ้องร้องต่อไป
พอถ้ามาเราอยู่ในป่าสงวนเราอยู่ไม่ได้ชาวบ้านเขาอยู่มานานไม่ได้แต่สนามบินจะมาทำวันนี้ต่อเช้าทำได้ ซึ่งอยากฝากถึงรัฐบาลเหมือนกันว่าคิดพันพือที่จะให้ประชาชนในหมู่บ้านนี้ให้ออกไปอยู่ที่อื่นให้เราให้ไปอยู่ที่อื่นกันหมดนะ ใช่ไหม เลยให้เราไปทำอะไรกินรุ่นจ้านี่50เลย แล้วจะไปทำอะไรกินลูกจ้าก็ยังเล็กมันจะได้เลี้ยงจ้าได้ผือแล้วจะเอาไรส่งลูกเรียนจ้าก็มาคิดว่า ใช่ว่ากฎหมายประเทศไทยเรานะก็แรงกฎหมายประเทศไทยเลย สิ้นแต่สัตว์เขายังคุ้มครองเราเป็นมนุษย์เราเป็นคนเราเป็นคนไทยด้วยนะไม่ใช่พม่าสัญชาติเราคือสัญชาติไทยไม่ว่าคนจนหรือคนรวยจริงๆนะแต่โดยหลักความเป็นจริงคือต้องอยู่ใต้กฎหมายกันทั้งหมด
ในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปดูความพยายามของอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยที่ต้องการจะออกโฉนดที่ดินบนป่าชายเลนบ้านกู้กูตำบลรัศดาจังหวัดภูเก็ตห้ามพลาดนะครับ อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยอนันต์ อนันตกูลแพ้คดีในศาลปกครองกรณีที่ขอออกโฉนดที่ดินบนป่าโกงกางบ้านกู้กูตำบลรัศดาจังหวัดภูเก็ต ชาวบ้านที่นั่นต่อสู้และคัดค้าน ไม่ต้องการให้ป่าโกงกางนั้นถูกทำลายเพราะเป็นเส้นทางทำมาหากินของชาวบ้าน และยืนยันจะต่อสู้เรื่องนี้จนถึงที่สุด ไปติดตามเรื่องนี้กับคุณสรารัตน์ รัตนสุวรรณ
คำพิพากษาศาลปกครองกลางยกคำฟ้องที่อนันต์ อนันตกูลอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยฟ้องอนุชาอาจหารรักษาการประธานชุมชนอนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านกู้กูและพวกกรณีร่วมร้องคัดค้านไม่ให้กรมที่ดินออกโฉนดบนพื้นที่ป่าชายเลนคลองบางชีเล่าบ้านกู้กูตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตให้กับอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยและพวก
เรากลับไปจากนี้เดี๋ยวจะมีการขยับเรื่องกรรมการชุมชนก็ดี เรื่องการมาหาชุมชนไม่ก็ดีต้องมีการขยับ
ป่าชายเลนคลองบางชีเล่าเป็นที่หมายตาของกลุ่มทุนต่างถิ่นที่เล็งเห็นศักยภาพสามารถพัฒนาเป็นมารีนาได้แต่ชาวบ้านต่อสู้คัดค้านกับเจ้าของที่อ้างเอกสารสิทธิ์เข้ามาแผ้วถางตัดถนนเข้าไปในเขตป่าชายเลนจนได้รับความเสียหายชาวบ้านกู้กูจึงได้ออกมาต่อสู้และยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นป่าสงวนแห่งชาติแต่ฝ่ายผู้ดำเนินการแผ้วถางพื้นที่อ้างว่าที่ดินมีโฉนดเลขที่ 35691 และกำลังยื่นคำขอออกโฉนดอีกหนึ่งแปลงในพื้นที่ติดกันโดยอ้างหลักฐานสค.1
เมื่อปี 50 นะครับก็ได้มีนายทุนนะครับเข้ามาออกเอกสารสิทธิ์แล้วก็บุกรุกนะครับโดยการเอาเครื่องจักรกลหนักก็คือรถแมคโครเข้ามา2 ถึง 3 คันนะครับเข้ามา ทำลาย ป่าชายเลนแล้วก็ขุด เปลี่ยนแปลงสภาพป่าชายเลนนะครับ ในเวลากลางคืนนะครับเน้นนะครับในทำเวลากลางคืน นะครับเข้ามาตอนกลางปี 50 นะครับก็ถูกชาวบ้านกดดันออกไปในครั้งแรกนะครับตอนนั้น ชาวบ้านมองว่าอาจจะไม่มีเอกสารถือครอบครองอยู่นะครับกลางปี 50 เนี่ยเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เครื่องจักรกลพร้อมเลยนะครับแมคโคร 2-3 คันเข้าในพื้นที่ก็ทำกลางคืนเหมือนเดิมนะครับชาวบ้านก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาตรวจสอบให้เข้ามาจับกุมนะครับก็ไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ป่าชายเลนภูเก็ตก็ไม่เข้ามาตรวจสอบนะครับ ชาวบ้านก็ไม่กล้าเข้าไปกดดันอีกแล้วเพราะว่าในระหว่างที่เขาขุดหรือว่าทำลายธรรมชาติอยู่เนี่ย ก็มีคนคุมมีคนดูแลโดยมีอาวุธด้วยนะครับควบคุมในการขุดทำลายพื้นที่ป่าชายเลนนะครับ จบผ่านไปเกือบประมาณ2 เดือนนะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบในพื้นที่นะครับ ว่าให้เขาหยุดนะครับหยุดทำลายผืนแปลงป่าดังกล่าวเนี่ยแต่ว่า คนที่ควบคุมงานอยู่ในขณะนั้นนะครับก็คือผู้ดูแลพื้นที่ก็แสดงเอกสารถือกรรมสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นสค.1ก็ดีไม่ว่าจะเป็นโฉนดก็ดีนะครับรวบรวมกันแล้วก็ประมาณ50 ไร่แต่ชาวบ้านก็พูดกับเจ้าหน้าที่ป่าชายเลนไปว่าที่เขาไถแล้วก็ทำลายมันไม่น่าจะเป็น50 ไร่มันน่าจะเกือบ100 ไร่หรือ100 กว่าไร่แล้ว
โฉนดที่ดินเลขที่ 35691 เนื้อที่กว่า 21 ไร่ และสค.1 เลขที่ 16 เนื้อที่กว่า 29 ไร่ ที่อยู่ระหว่างการขอออกโฉนดนั้น ผลการอ่านแปลภาพถ่ายทางอากาศพบว่า พื้นที่มีลักษณะเป็นป่าชายเลนเต็มทั้งแปลง กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ส่งเรื่องให้กรมที่ดินพิจารณาเพิกถอนโฉนดและยกเลิกคำขอออกโฉนดที่ดิน ต่อมากรมที่ดินได้ยกเลิกคำขอออกโฉนดที่อ้างสค.1 เลขที่ 16 แต่ไม่เพิกถอนโฉนดที่ดินเลขที่ 35691 ชาวบ้านบ้านกูกูจึงได้ยื่นคำร้องต่อศาลปกครองนครศรีธรรมราช เพื่อขอให้กรมที่ดินทำการเพิกถอนโฉนดที่ดินเลขที่ 35691 แต่ขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้า
ในการฟ้องร้องเนี่ยชาวบ้านได้รวมตัวกันทั้งหมดทั้งหมู่บ้านนะครับ400 กว่าคนเนี่ยได้ไปฟ้องร้องอธิบดีกรมที่ดิน ว่าให้เพิกถอนเอกสาร ที่ผุดอยู่ในป่าชายเลนแปลงนี้ก็คือโฉนดจำนวน21ไร่สค1จำนวน29ไร่โฉนด21ไร่รวมกันก็50ไร่ตรวจสอบแล้วนะครับในเสร็จสิ้นในปี51ประมาณ1ปีรวบรวมเอกสารทั้งหมดนะครับ แล้วก็เสนอให้อธิบดีกรมที่ดินเพิกถอนไปแล้วนะครับแต่ว่าอธิบดีกรมที่ดินในขณะนั้นเขาไม่เพิกถอนนะครับโดยยืนหยัดว่า เอกสารโฉนดหรือว่าสคนี้ออกโดยชอบแล้วชาวบ้านก็เลยมองว่าชาวบ้านจะต้องรวมตัวกันแหละไปฟ้องที่ศาลปกครองนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นศาลปกครองเขตของพื้นที่ภาคใต้นะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับก็ยังไม่มีการตัดสินว่าจะเพิกถอนหรือไม่รวบรวมเวลาได้ก็ประมาณ7ปีกระทรวงยุติธรรมนะครับเพื่อจะได้ทำหนังสือส่งให้กระทรวงยุติธรรมไป เร่งรัดหรือว่าดำเนินการใดๆก็แล้ว
อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมือง พร้อมด้วยผู้บัญชาการสำนักคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม DSI พันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนิน และทหารเรือทัพเรือภาคที่ 3 ร่วมรับฟังข้อเท็จจริงในพื้นที่
ก็คือฟ้องร้องอธิบดีกรมที่ดินนะครับว่าที่ดินแปลงนี้เป็นป่าสงวนแห่งชาติ เป็นป่าที่สมบูรณ์นะครับโดยธรรมชาติ ก็อยากเสนอให้อธิบดีกรมที่ดินเนี่ยเพิกถอนโฉนดดังกล่าวทั้งสค1และโฉนดนะครับแต่ทางกรมที่ดินเองก็ดีก็เพิกเฉยนะครับชาวบ้านก็เลย ได้รวมตัวกันทั้งหมู่บ้านตอนนั้น483คน
อืม
ชาวบ้านนะครับไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐแม้แต่คนเดียวร่วมฟ้องอธิบดีกรมที่ดินว่าให้เพิกถอนโฉนดแปลงนี้เราร่วมกับชาวบ้านฟ้องเมื่อปี 2552 นะครับที่ศาลปกครองนครศรีธรรมราช จากวันนั้นถึงวันนี้ก็จบเป็นเวลาประมาณ7ปี ที่ศาลปกครองนครศรีธรรมราชก็ยังไม่มีการตัดสินคดีออกมา
ชาวบ้านนำชี้แนวเขตที่เอกชนล้อมรั้วแสดงอาณาเขต เราเห็นว่ายังมีสภาพคลองธรรมชาติและป่ากงกลางที่อุดมสมบูรณ์
เป็นที่เป็นปูนนะครับเป็นกำแพงปูนนะครับ
อืม
แล้วก็แสดงอาณาเขตเนี่ยครับโดนด้านซ้ายมือนะครับ
ครับ
นี่ครับตามสภาพที่เห็นอยู่
อืม
นี่ครับน้ำท่วมถึงตรงนี้น้ำท่วมถึง
ไอ้ทางนี่มันเป็นทางสาธารณะไหมหรือไม่เป็นไม่เป็น
ตรงนี้จริงๆเป็นแนวคันดินที่กรมป่าไม้
แนวคันดินเดิมเนี่ยมา
มาขุดกั้นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติกับพื้นที่ของชาวบ้านคืออย่าให้ชาวบ้านเข้ามาบุกรุก
อืม ครับครับ
คือขุดตั้งแต่ปี44อยู่แล้วครับผมแต่เจ้าของที่ดินมาแจ้งครอบครองเมื่อปีหลังจากนั้นมาอีกหลายปีครับผมนี่ครับเป็นป่าชายเลนสมบูรณ์
อืม อืม อืม
โดยที่ข้างในนี่ก็ยังมีร่องรอยกัน
นี่นี่หลักรั้วของใคร
ครับเป็นหลักโลกของนายทุนคนนี้แหละครับ
อ๋อเหรอ
มาอ้างเขตว่าเป็นที่ดินของเขาหมด ตามที่ท่านเห็นว่าเนี่ยมันน้ำทะเลท่วมถึง
อ๋อทับลำรางนี่ด้วยอะไรด้วยอ๋อ
ครับ นี่ลำรางไปลำรางเดิมครับจริงๆเป็นลำรางสาธารณะเป็นลำรางอันนี้เป็นเขาเรียกว่าชาวบ้านเรียกว่าเป็นคลองเก่าอะครับเป็นคลองเก่าของบ้านเราอยู่แล้ว
อืม
ครับผม ถึงเข้าไปด้านในเนี่ยมันจะมีร่องรอยของการบุกรุกโดยใช้แมคโครทำลายอยู่แต่ว่า
อืม อืม
ก็เหลืออยู่ส่วนน้อยแล้วเพราะว่าชาวบ้านก็เข้าไป แอบเข้าไปปลูกป่าเพิ่มเติมในพื้นที่อยู่เยอะแล้วครับผม
ครับ
เมื่อก่อนนี้เตียนเป็นเหมือนกับ บ่อกุ้งเป็นไร่ เป็นไร่ไปเลยครับผมไม่มีต้นไม้อยู่ในพื้นที่เลยเพราะว่าเขาขุดในคันดินเนี่ยเอามาถมแล้วให้น้ำเข้าไปในพื้นที่เขาไม่ได้
ครับ อ๋อ
ส่วนนี้คือขนำที่ชาวบ้านสร้างขึ้นชั่วคราว เวลานำเรือที่กลับจากออกไปหาปลาในทะเลมาจอด
อันนี้เป็นชาวบ้านขึ้นขนำแล้วก็ขึ้นเรือครับเพราะเวลาน้ำมันท่วมถึงมันต้องขึ้นอย่างนี้ถ้าไม่นั้นเรือมันจะเข้าแอบฝั่งไม่ได้ครับผมมันเป็นคลองธรรมชาติไง
อธิบดี DSI พร้อมใช้เครื่องมือที่มี สืบค้นนำพยานหลักฐานที่เป็นส่วนสำคัญ และเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมอบให้ชาวบ้าน หากให้ต่อสู้กันเองกับกลุ่มนายทุนหรือผู้บุกรุกจะลำบาก DSI ย้อนหาหลักฐานแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศในอดีตทำให้ศาลเห็นว่าที่ดินที่มีข้อพิพาทเดิมเป็นพื้นที่ของชุมชนและเป็นป่าชายเลนที่ควรจะรักษาไว้ไม่ให้ใครมาบุกรุกทำลาย
DSI ได้ทำหลักฐานภาพถ่ายทางอากาศให้กับทางชาวบ้านไปส่วนหนึ่งแล้วแต่ในส่วนกระบวนการของศาลเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตรงนั้นก็ต้องรอนะฮะต้องรอกระบวนการของศาลการให้ชาวบ้านสร้างเครือข่ายเนี่ย DSI เราทำมาหลายชุมชนแล้วอย่างเช่นที่เกาะยาวเกาะอะไรเนี่ยเราทำมาตลอดแต่เห็นชัดเจนว่าทางชาวบ้านเนี่ยถ้าเขารวมตัวกันเนี่ยแล้วเขาปกป้องทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากแล้วก็เชื่อว่าผู้มีอิทธิพลในทุนเนี่ยจะไม่กล้ามาบุกรุก
และนี่ก็คือรายการ Nation X File ที่ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกา คุณผู้ชมสามารถรับชมสดผ่านทางเว็บไซต์ nationtv.tv ชมสดๆผ่านทาง YouTube และคุณผู้ชมยังสามารถแสดงความคิดเห็นนำเสนอประเด็นผ่านทาง Facebook ของเรา Nation X File Digital 22